สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรามาเช็คเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ว่าเกิดจากอะไรมีสาเหตุระบุสาเหตุอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ซึ่งข้อมูลมีดังนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั้นนะครับเนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลกรมการปกครองครับและระบบจะขึ้นข้อความแสดงโดยระบุสาเหตุครับของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ซึ่งก็ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคือผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี สอง ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สาม สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องมีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศหรือจำหน่าย สี่ ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทยครับ ห้า ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง หก ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส เจ็ด ผู้ลงทะเบียน แจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้องครับ แปด ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วนแต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้องครับและ เก้า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรทุกรายนะครับนี่คือสาเหตุนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์โดยที่เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครองนั่นเองนะครับซึ่งก็สามารถที่จะ แก้ไข เกี่ยวกับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ได้นะครับก็คือดังนี้หากตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าการลงทะเบียนสถานะของท่านเนี่ยนะครับลงทะเบียนแล้วเนี่ยการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์สถานะอัปเดตขึ้นมาว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์มันก็จะเกิดจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองและ ให้ดำเนินการแก้ไขด้วยตนเองนะครับให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียนนะครับหรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัวหรือสถานะโสดนั้นให้สามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้ครับซึ่งรอบ ที่แปดนะครับเขาเรียกว่ารอบแก้ไขข้อมูลเท่านั้นนะครับช่วงเวลาในการแก้ไขข้อมูลเขาจะให้แก้ไขคือ ยี่สิบ ตุลาคม หกห้า ถึง สาม พฤศจิกายน หกห้า และเขาจะประกาศผลให้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า ซึ่งรอบนี้จะเป็นการแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนให้สมบูรณ์นะครับสำหรับผู้ที่สถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเองครับ แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ได้รับทราบนะครับสำหรับในส่วนของสาเหตุรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ให้ท่านนำไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะครับท่านจะได้มีโอกาสคว้า สวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตข่าวสารสาระต่างๆเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและเกี่ยวกับเรื่องของเงินเกษตรกรด้วยครับสวัสดีครับ